ลืมอะไรหรือเปล่าครับวันนี้อ้าวลืมสวัสดีทุกคนนี่นะสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมช่างต้นก็ห่างหายกันไปนานมากครับช่วงนี้ก็ แม่งใครขับรถผ่านมาไอ้สัตว์เนี่ย สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย ก่อนครับก็ตอนนี้ผมมาทำคอนเทนต์ก็ วันนี้มีโปรเจกต์ครับเปลี่ยนท่อรถนะครับผมก็อะไรอย่างนี้ครับเป็นท่อรถ เป็นท่อรถเก๋งนะครับรถเก๋งของมาตรฐานก็จะใส่ท่อประมาณนี้ครับเป็นท่อที่แบบต้องใหญ่นะครับเผื่อรอบเครื่องจะได้เดินออกได้สะดวกนะครับผม ใหญ่มากครับ คือนี่เรามาทำคอนเทนต์ใส่ท่อของรถ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบมันจะเล็กมากเลย อ้าวอ้าวอ้าวยังไม่กลับอีกยังไม่กลับอีก แม่งวัยรุ่นกวนตีนครับวัยรุ่นแบบแถวบ้านนี้แม่งกวนตีนครับ แม่งต้องไล่ไอ้สัตว์ นะครับก็ธรรมดาครับช่างต้นซอยช่างต้นแม่งใครไม่พอใจก็ไล่แม่งหนีเลยครับ ก็นะครับวันนี้ทำคอนเทนต์ของผมก็นี่ครับผมได้ตัดออกแล้ว ท่อเดิมจะเป็นตัวนี้นะครับผมท่อเดิม เนี่ยท่อเดิมเป็นตัวนี้ดูขนาดต่างกันเลยครับ ตัวนี้เป็นของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมเออเป็นท่อเล็กๆจะมาดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงครับตัวนี้เป็นท่อของ ท่อเดิมนะครับเป็นก็ ใหญ่มากครับก็มาดูกันครับผมจะ ผมจะเชื่อมนะครับผม เชื่อมครับผมเชื่อมครับผม นะครับ เราจะมาเชื่อมกันครับผม ก็ตอนนี้เป็นการเชื่อมยึดยึด คือมันต้องแต่งดัดแปลงใส่ครับผมเออ นะครับ ก็ เราจะดัดแปลง ตัวนี้เป็นตัวยึดนะโอ้โหเรียบร้อย โอเค ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะครับโปรเจกต์ ก็ ซี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบใส่รถ โตโยครับผม เครื่องนิสสันนะครับผมโตโยโตโยเครื่องนิสสันนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราก็ ทำการเชื่อมเสร็จแล้วครับผมก็ จะทำการใส่เข้าไปครับ มันอยู่ในมากเลยนะครับอยู่แคบมากอุ้ย อยู่นี้นะยึดอยู่นี้นะครับผม ขอบคุณ สารัตนะครับผม เกมท็อปเกมทีวีครับ ที่มาเป็นตากล้องให้วันนี้ โอ้โห
All natural, not a piece of garbage plastic.
การ ใส่ท่อที่ยากที่สุด
Head to her toe, they say that she's elastic. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy,
โอเคครับ
really complicated, but that only makes it better. And it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She got a body like a coke thing. She likes to keep the party going.
โอ้โหดูสิครับ นะก็แบบไม่ได้แสดงครับแบบ ครั้งแรกจริงครับการเปลี่ยนท่อรถยนต์ของช่างต้นครับ ออกเลยครับ มันทำยากมากมุ่นเข้าไป แต่ถ้าเสียงท่อโอเคใครสนใจก็จัดให้ได้นะครับผมแต่รอฟังเสียงก่อน พอเลย นะครับผมวันนี้ก็จะ เปลี่ยนท่อเสร็จแล้วผมก็จะมารีวิวสภาพรถให้ดูก่อนแบบคือแต่งเต็มนะครับผมก็ไฟหน้าเป็นระบบไม่มีหน้าไฟนะครับผมเป็นระบบแบบชิวๆนะครับผมแบบแบบลมพัดแบบฟิวแบบนี้ได้เลยครับแบบนี้เลยเลยครับผมก็ระบบเป็นไปประมาณนี้ครับ คือน็อตเราไม่ขันหมดทุกตัวนะครับเป็นการแต่งเดินเบาครับรถเราจะได้เบาแล้วก็วิ่งการวิ่งจะได้ความเร็วขึ้นสูงครับผมอ่า ประมาณร้อยกิโลเมตรนี่ต่อสามสิบนาทีครับผมก็ไปครับผมรถเราก็วิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบโลครับผมต่อชั่วโมงครับผมก็ตอนนี้ก็ ระบบแต่งก็จะประมาณนี้ข้างหน้าเปิดโล่งครับเปิดโล่งเลยครับไฟนงไฟหน้าเราไม่ใส่ครับเดินเบานะผมก็ทางกระจกนะครับทางเครื่องเราใส่ เป็นระบบข้ออลูมิเนียมแท้นะครับผมก็แต่งด้วยคอยางเป็นของ Hascall นะครับผม Hascall is the face f r e n s o n นะครับผมของประเทศแคนาดานะครับผมก็ส่วนหม้อแบตจากอิตาลีนะครับผมเป็นหม้อแบตแท้จากอิตาลีนะเออ ส่วนเครื่องพวกเราแต่งเต็มครับและใช้ระบบทำงานเหมือนระบบเครื่องบินนะครับผมเราจะใช้ใช้ระบบทำงานเหมือนเครื่องบินเก็ตนะครับผมเราสามารถกดปุ่มสลับลูกสูบ power อะไรได้นะครับผมก็ตัวนี้ลูกสูบสั่งตรงมาจากแคนาดาครับผมก็ ต่อไปนะครับนี่เป็นกองลอยนะครับกองลอยตัวนี้จะช่วยให้เครื่องเรามีความ มีความฟิตขึ้นนะครับมีความแน่นขึ้นนะครับผมกองลอยตัวนี้สั่งมาจากไอ ยุโรปนะครับผมสั่งมาจากยุโรปตัวนี้ก็หลายหมื่นนะครับ ก็ยุโรปครับผมก็ อ่าถ้าให้รีวิวไอ้ที่แต่งส่วนที่แต่งอยู่นี้ก็เยอะครับผมประมูลค่าไม่ได้ครับประมาณ หลักล้านนะครับ ประมาณหลักล้านถึงหลักล้านครับผมก็ประมูลค่าไม่ได้ครับถึงหลักล้านเอาเอาเป็นว่าฟังวันนี้เรามารีวิวเสียงท่อกันก่อนครับว่าจะเป็นยังไงแล้ว วันหน้าจะมารีวิวรถให้ดูอีกรอบนะผม ไปดูเสียงท่อครับ อ่าครับผมก็จะลองท่อก็รีวิวกระจกเป็นกระจกใสนะครับผมเป็นกระจกใสสั่งตรงจาก ไอ้แคนาดาครับผมกระจกใสตัวนี้สั่งมาก็โอ้ เรารอมาหลายปีประมาณ สามสี่ ปีครับเพราะลูกค้าเขาเยอะเขาใช้ระบบไอ้ ระบบทำจากไอ้เทคโนโลยีขั้นสูงจากไอ้ ยู เอฟ โอ ครับผม ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ มาร่วมมือทำกระจกตัวนี้ให้ดูสิครับใสมากเลยครับ ป๊อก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 เลยนะครับป๊อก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 เลยดูสิครับใสมากเลยนะ คือกระจกของเราใสแบบ ปิ้งเลยนะครับผมโอเคครับมาฟังเสียงท่อกันเลยครับ
กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่อยากไปอยู่บางขวางกูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูไม่โคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูไม่โคตรเท่อยากไปอยู่บางขวางกูไม่โคตรเก๋าใครเห็นก็เล่าขานกูของจริงกูเป็นตำนานกูเบอร์หนึ่งใครก็เรียกกู
ด้านหลังหน่อยครับด้านหลังหน่อย นะครับก็ สำหรับท่อของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนี้ก็ได้มารีวิวให้ดูแล้วครับก็ถ้าใครชอบยังไงก็ลืมคอมเมนต์นะครับผมก็ เสียงท่อก็จะดังประมาณนี้นะครับถ้าใครยังไม่เคยลองก็อยากใส่อยากอะไรก็ลองดูก็ ติดต่อช่างต้นได้นะครับผมจะแกะลองครับผมก็ โอเคนะครับเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะผมก็แบบมาทำแบบอะไรที่เขาไม่ทำกันนะผมเอาท่อ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ มาใส่รถเก๋งนะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปสำหรับไม่ได้ลงคลิปมานานก็ขออภัยด้วยครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม พอแล้ว
กูไม่โคตรเก๋าใครเห็นก็เล่าขานกลัวของจริงกลัวเป็นตำนานกลัวเบอร์หนึ่งใครก็เรียกกู number one กูไม่โคตรสุดยกล้อจักรยานกูตัวท็อปอยู่ประเทศเนปาลเจียงสานหำยานดูบาน เอาเอาง่ายๆกูจะขับยานไอ้สัส